สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การศึกษาพระธรรมวิวรณ์ซึ่งเป็นพระธรรมที่สะท้อนความหวังของคริสตชน เราจะเริ่มต้นบทเรียนโดยศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับการไถ่บาปครับ ก่อนอื่นขอเชิญพี่น้องอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นประชากรพิเศษและได้รับอาหารพิเศษแห่งสวรรค์อันหมายถึงพระวจนะของพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นและถวายพระเกียรติสิริแด่พระองค์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำกราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หลายคนคงเคยครุ่นคิดว่าทำไมฉันจึงอยู่ที่นี่ ซึ่งคำถามนี้มีสองมิติคือมิติของการดำรงอยู่และมิติของความเป็นจริง เรามาสำรวจทั้งสองมิตินั้นกันสั้นๆครับ มิติที่ 1 คำถามดังกล่าวในมิติของการดำรงอยู่นั่นคือทำไมฉันจึงมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ หรือขยายความได้ว่าทำไมฉันจึงอยู่ที่นี่ในร่างกายนี้ในเวลานี้และในสถานที่แห่งนี้ คำตอบอาจดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งและเป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อของเรา ซึ่งคำสอนแบบการถามตอบโดยสังเขปของเวสต์มินสเตอร์นั้นอธิบายไว้อย่างดีว่า วัตถุประสงค์ของเราคือการถวายพระเกียรติสิริแด่พระเจ้าและการเพลิดเพลินกับพระองค์ตลอดไป ความจริงข้อนี้ที่พระคัมภีร์ทั้งเล่มได้สะท้อนให้เห็นนั้นบอกกับเราว่าชีวิตของเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อถวายพระเกียรติสิริแด่พระเจ้าและพบความชื่นชมยินดีในพระองค์ในทุกสิ่งที่เรากระทำ มิติที่ 2 คำถามดังกล่าวในมิติของความเป็นจริงนั่นคือ ทำไมฉันจึงอยู่ที่นี่เพื่อเริ่มศึกษาพระธรรมวิวรณ์เป็นเวลา 30 สัปดาห์ ผมคิดว่าพี่น้องแต่ละท่านอาจมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป เช่นบางท่านอาจต้องการรู้เกี่ยวกับความหมายของภาพลักษณ์ต่างๆในพระธรรมวิวรณ์ บางท่านอาจรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เชื่อในการศึกษาพระธรรมเล่มนี้ ในขณะที่บางท่านอาจมีความปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ถึงแม้ผมอาจตอบคำถามนี้แทนพี่น้องไม่ได้ แต่ผมรับรองว่าถ้าพี่น้องเปิดใจรับพระวจนะของพระเจ้าในระหว่างการศึกษาพระธรรมวิวรณ์ พี่น้องจะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ชีวิตของพี่น้องจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อพี่น้องใช้เวลาในการใคร่ครวญพระวจนะโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ทำไมหรือ ก็เพราะพระคัมภีร์คือเรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับการไถ่บาปของมนุษยชาติ อันเป็นเรื่องราวแห่งความหวังและความรอดซึ่งเราทุกคนอยู่ในเรื่องราวดังกล่าวด้วยครับ บทเรียนวันนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การสร้างและการสาปแช่ง และส่วนที่ 2 พระคริสต์และการสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ข้อความสำคัญคือ พระคัมภีร์เป็นเรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับการไถ่บาปของมนุษยชาติ ส่วนที่ 1 การสร้างและการสาปแช่ง ขอให้เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นด้วยกันครับ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์และโลก ตั้งแต่ข้อแรกเราเรียนรู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ก่อนของพระเจ้าและบทบาทของพระองค์ในฐานะพระผู้สร้างทุกสิ่ง พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือสิ่งทรงสร้างทั้งปวง และทุกสิ่งที่ดำรงอยู่นั้นเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ดังที่พระธรรมวิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 13 ได้สำแดงแก่เราว่า พระเจ้าทรงเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย เป็นปฐมและอวสาน อย่างไรก็ตาม พระเจ้าไม่ได้ทรงเป็นเพียงพระผู้สร้างที่ทรงฤทธิ์อำนาจเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงบริสุทธิ์ด้วย ตามที่พระคัมภีร์ทั้งเล่มรวมถึงพระธรรมวิวรณ์ได้อธิบายไว้ ซึ่งความบริสุทธิ์ของพระเจ้าหมายความว่า พระองค์ทรงสมบูรณ์แบบทางศีลธรรม ทรงรัก ทรงยุติธรรม และทรงน่าเชื่อถือ พระองค์ไม่ทรงมีใครเทียบได้ ทรงเหนือธรรมชาติ สถิตทุกหนทุกแห่ง ทรงทราบทุกสิ่ง และทรงสามารถทำได้ทุกอย่าง ถึงแม้พระเจ้าจะทรงยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ก็ทรงมีความเป็นส่วนตัว และทรงปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเราทุกคน ซึ่งได้สรุปไว้อย่างงดงามในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 16 โดยกล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าทรงสร้างโลกและทุกสิ่งในโลกจากความว่างเปล่า รวมทั้งสวนแห่งหนึ่งที่พระองค์ทรงให้อาดัมและเอวา ซึ่งถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระองค์นั้นได้เข้าไปอาศัยอยู่ พระเจ้าทอดพระเนตรทุกสิ่งที่ทรงสร้างขึ้น ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก ในสวนเอเดน อาดัมและเอวามีข้อจำกัดเพียงข้อเดียว คือห้ามกินผลจากต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว เพราะการกระทำเช่นนั้นจะนำไปสู่ความตาย อย่างไรก็ตาม ซาตานซึ่งปลอมตัวเป็นงูเจ้าเล่ห์ได้ล่อลวงพวกเขาให้สงสัยพระเจ้าและกินผลจากต้นไม้ต้องห้าม ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าผลนั้นดี เหมาะเป็นอาหาร และยังงามน่าดู ทั้งน่าพึงปรารถนาเพราะจะช่วยให้เกิดปัญญา นางจึงนำผลไม้มากิน และให้สามีที่อยู่กับนาง และเขาก็กิน อาดัมและเอวาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า ซึ่งนำไปสู่การล้มลงในบาป และบาปของพวกเขาก็ได้นำการสาปแช่งมาสู่โลก ได้แก่ ความตายฝ่ายจิตวิญญาณ ความเสื่อมโทรมฝ่ายร่างกาย และความแตกสลายในทุกแง่มุมของชีวิต คำสาปแช่งนี้เห็นได้ชัดจากความเจ็บปวด ความทุกข์ยาก และการแยกจากพระเจ้าที่มนุษย์ทุกคนประสบ หลักการที่ 1 พระเจ้าทรงสร้างโลกที่งดงาม แต่บาปทำให้โลกเสื่อมทรามลง โลกที่พระเจ้าทรงสร้างเป็นภาพสะท้อนของพระเกียรติสิริและความดีของพระองค์ โดยถูกออกแบบมาให้มีความกลมกลืนและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์ อย่างไรก็ตาม การที่มนุษย์เลือกที่จะทำบาปนั้นได้นำมาซึ่งความเสื่อมทราม อันเป็นเหตุของความแตกสลายและความเจ็บปวดที่เราพบเห็นในปัจจุบัน ถึงแม้โลกจะอยู่ในสภาพที่ล้มลงในบาปของมนุษย์นี้ แต่สิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าก็ยังคงอยู่ และแผนการไถ่บาปของพระองค์ผ่านทางพระเยซูก็กำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งยื่นเสนอความหวังและการฟื้นฟูสภาพให้กับทุกคนที่หันมาพึ่งพาพระองค์ การเข้าใจขอบเขตของความเสื่อมทรามของโลกอันเป็นผลจากบาปนั้น เปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการต่อสู้และความท้าทายในแต่ละวันอย่างไร ในท่ามกลางความแตกสลายที่เกิดจากบาปนั้น คุณมองเห็นสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในหนทางใด คุณสามารถทำสิ่งเฉพาะเจาะจงใดได้บ้าง เพื่อต่อต้านอิทธิพลของบาปในชีวิตของคุณ และเพื่อสะท้อนถึงการออกแบบดั้งเดิมของพระเจ้าสำหรับสิ่งทรงสร้าง ส่วนที่ 2 พระคริสต์และการสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยคำสาปแช่ง แม้แต่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 3 หลังจากการล้มลงในบาปของอาดัมและเอวา พระเจ้าก็ได้ทรงสัญญาว่าจะมีพระผู้ไถ่ พระองค์ตรัสกับงูว่า เราจะให้เจ้ากับหญิงนั้นเป็นศัตรูกัน ทั้งเผ่าพันธุ์ของเจ้ากับของนางด้วย เขาจะฟาดศีรษะของเจ้า และเจ้าจะฉกส้นเท้าของเขา นี่คือการประกาศข่าวประเสริฐครั้งแรก อันเป็นข่าวดีที่ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเพื่อพิชิตบาปและความตาย แผนการของพระเจ้าเรื่องการไถ่บาปดำเนินไปตลอดทั้งพระคัมภีร์ โดยในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 12 พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัม พระองค์ประทานพระสัญญาว่า ทุกชนชาติทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเจ้า พระสัญญานี้สำเร็จเป็นจริงในพระเยซู ผู้ทรงเป็นลูกหลานของอับราฮัมและดาวิด พระองค์ทรงเป็นลูกแกะปัสกาที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งสละพระชนชีพบนไม้กางเขน เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากความตายชั่วนิรันดร์ ดังที่บอกเป็นนัยไว้ในเรื่องราวของพระธรรมอพยพ ธรรมบัญญัติที่พระเจ้าประทานผ่านทางโมเสสได้เปิดเผยมาตรฐานของความบริสุทธิ์ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระองค์ อย่างไรก็ตาม ประชากรของพระองค์ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการดำเนินชีวิตตามมาตรฐานนี้ อันนำไปสู่การตกเป็นเชลยและการถูกพิพากษา แม้กระนั้นความรักของพระเจ้าก็ยังมั่นคงอยู่เสมอ พระองค์ทรงส่งผู้เผยพระวจนะไปบอกล่วงหน้าถึงการเสด็จมาของพระผู้ช่วยให้รอดที่จะสถาปนาอาณาจักรนิรันดร์ พระผู้ช่วยให้รอดที่ได้รับการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าก็คือพระเยซูคริสต์ พระองค์ประสูติที่เบธเลเฮม ทรงดำเนินชีวิตโดยปราศจากบาป สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และคืนพระชนม์จากความตาย ซึ่งเป็นการสำเร็จตามพระสัญญาของพระเจ้าเรื่องการไถ่บาป พระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 อธิบายประเด็นนี้ไว้ได้อย่างงดงามว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ในฐานะผู้เชื่อ พระฉายของพระเจ้าในชีวิตของเรากำลังค่อยๆได้รับการฟื้นฟูสภาพผ่านทางพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การฟื้นฟูสภาพดังกล่าวนี้จะถึงจุดสูงสุดในบทท้ายๆของพระธรรมวิวรณ์ ซึ่งเราจะได้เห็นการสำแดงอย่างสมบูรณ์ของแผนการของพระเจ้า นั่นคือฟ้าใหม่และโลกใหม่ ที่แห่งนั้นจะไม่มีความตายหรือการคร่ำครวญหรือการร่ำไห้หรือความเจ็บปวดรวดร้าวอีกต่อไป พระคัมภีร์เริ่มต้นในสวนและจบลงในสวนซึ่งเป็นนครที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ทั้งในจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนั้น มีแสงสว่างจากพระเจ้าแทนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ มีต้นไม้แห่งชีวิต มีแม่น้ำแห่งชีวิตไหลออกมา มีการประทับอยู่ของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ ไม่มีคำสาปแช่ง และไม่มีการอธรรม ภาพของสวนหรือสวรรค์คือการที่พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์เพื่อรับคำสรรเสริญตลอดไป หลักการที่ 2 พระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยและฟื้นฟูสภาพสิ่งที่บาปได้ทำลาย การเสด็จมาของพระเยซูบนโลกนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาสำคัญในแผนการของพระเจ้าเรื่องการไถ่บาปด้วย เพราะพระเยซูเสด็จมาเพื่อแก้ไขผลกระทบอันลึกซึ้งของบาป โดยทรงฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่แตกสลาย ทรงรักษาผู้ตกทุกข์ได้ยาก พร้อมทั้งทรงยื่นเสนอชีวิตนิรันดร์ การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและการคืนพระชนม์ของพระองค์นั้นเป็นรากฐานสำคัญแห่งความเชื่อของเรา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจที่จะพลิกกลับความเสียหายที่บาปได้ก่อไว้ การยอมรับความจริงข้อนี้หมายถึงการยอมรับว่าเราจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสภาพและเข้าร่วมในพระราชกิจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งพระเยซูได้ทรงเริ่มต้นไว้ การยอมรับว่าพระเยซูเสด็จมาเพื่อฟื้นฟูสภาพสิ่งที่บาปได้ช่วงชิงไปนั้น ส่งผลให้คุณเข้าใจว่าคุณจำเป็นต้องได้รับความรอดและการเยียวยารักษาอย่างไร ในการเอาชนะผลกระทบของบาปนั้น คุณจำเป็นต้องทูลขอฤทธิ์อำนาจแห่งการฟื้นฟูสภาพจากพระเยซูในด้านใดของชีวิต คุณสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงใดได้บ้าง เพื่อประกาศข้อความแห่งการฟื้นฟูสภาพของพระเยซู แก่ผู้ที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนกับผลที่ตามมาของบาป แผนการของพระเจ้าเรื่องการไถ่ปรากฏในพระคัมภีร์อย่างชัดเจน ข้อความสำคัญคือ พระคัมภีร์เป็นเรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับการไถ่บาปของมนุษยชาติ ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระคุณ ขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงเปิดเผยเรื่องราวของพระองค์เกี่ยวกับการไถ่บาป ขอทรงนำทางข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาอันล้ำลึกของพระองค์ และทรงเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความจริงอันล้ำค่าของพระองค์ เพื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะสะท้อนถึงความรักอันล้ำเลิศของพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยพระสัญญาของพระองค์ กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ